ผมพี่น้อง มื้อนี้ก็เมนู อบไก่ครับผมมาสิอบไก่ใต้น้ำก็เตรียมเครื่องกับพริกหอมกระเทียมข่าตะไคร้ครับผม แล้วก็โขลกครับผม โขลกให้ละเอียดจนละเอียดนะครับ ผมก็เตรียมหม้อไว้แล้ว ครับผม เอาสินึ่งไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง กำลังดังไฟถอน ให้ใส่น้ำครับผมนะ น้ำพันเดือดแล้วครับผมได้ไก่แม่สาวครับผมพี่น้อง เตรียมตัวครับผมเบิ่งเมนูอบไก่ด้วยครับเด้อเดี๋ยวผมตำเครื่องก่อนพี่น้อง ครับผมพี่น้อง เครื่องเขาเตรียมมาเรียบร้อย มาต้องโขลกละเอียดแห้งครับผม เอาก็ใส่กะละมังลงไปครับ เพราะว่าเขาถอนขนไก่แล้ว จัดการอย่างเรียบร้อยเขาก็ เอาไก่มาคลุกผสมแบบนี้ครับผม ไปมาครับผม เดี๋ยวผมหาซอสมาใส่ก่อน อบไก่ใต้น้ำ สูตรไป หนึ่งกินดูไรแล้วนะ ลองอบก่อนนะครับน้ำปลาร้าครับ บ่ได้ไปนะ บ่ได้ไปนั่งศาลาเลยครับผม ผม มาของวางหันเอง
หนึ่งไก่
หนึ่งไก่ นี่ครับผมลงไปเลยซอส
ไก่บ้านเลยค่ะ
ขาแล้วตายแล้ว นี่ครับนี่ ใส่ผงนัวลงไปนี่ ใส่ยังลงไปน้ำซุปบ่ เอาก็ใส่น้ำลงไปครับพี่น้องหน่อยนึง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมชิมกัน สุดยอด เฮ้ยครับพี่น้องเดี๋ยวตอนคนไก่ก่อนพี่น้องเข้า ก็ใส่ เครื่องแกงลงไปครับผม เข้ากับท่าไก่ ตัวข้าวหยัดลงไปครับผม เครื่องนุ่งเครื่องใน นี่ เป็นการ นี่ เหลือง แท่งๆกันหน่อยครับปุ๊บปุ๊บ ให้เขาเข้าข้างใน ลงไปเลย เอาลงไปเลยพี่น้องนี่มาเครื่องลงไป ตัวนี้ให้กับราด มักไปนี่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปดังไฟก่อนครับ พี่น้องสวัสดีครับทักทายกันนะครับผมบ่าวน้องวัฒกรสอยจี๊ดครับผม อบไก่ใต้น้ำครับผมพี่น้อง บ่ดังไฟแล้วครับผมมันคำแล้วครับพี่น้อง จัดเลยครับผม โอเคครับพี่น้องชัดไป
ผู้ใด
ผู้ใดผู้ใดแม่ ฮะ ผู้ใด ผู้ใดเปล่า
อือ
ฮะ หนูนะ นี่ครับพี่น้องใส่ลงไปแล้ว เอาเบอร์เอาเดี๋ยวไปล้างแล้วพาแม่ยายไปนอนนะเร็ว พายายจวนไปนอนเลย
บ่
พอมาล้าง นี่ครับพี่น้อง เฮ้ยหอมเครื่องครับผม เดี๋ยวครับพี่น้องหมอใส่เลย สามน้ำพอครับ ดึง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  เจ้าเธอนั้นไปลอยทะเล เจ้าเธอนั้นไปลอยทะเล โอเคครับพี่น้อง ล่อจักอีกประมาณ2น้ำครับผม3น้ำครับพี่น้องแล้วพอกันตัวนี้น้ำแรกครับผม1น้ำแรกน้ำสองผมสิบหนาเหลืองหนาสีดบ่พี่น้องเอ้ยตายตายตายอู้น้ำฮอตแล้วครับผม น้ำฮอตแล้วน้ำฮอตแล้ว เอาหมอไม้มาเลย ใส่กันไหนบ้างล่ะ ปิดแก๊สกันครับน้ำฮอตแห้งแล้ว โอ้โหใบตองอะไรลง โอ้ยหอม แต่เขาต้องพริกหน่อยนึง อุ้ยสุกไปเลยครึ่งตัวครับ เดี๋ยวนะ ไก่อบ
บ่สับ
ไก่อบเนาะ ไก่อบใต้น้ำ ถ้าที่สับอยู่บ่ไก่อบใต้น้ำนี่เปื่อยแล้ว เดี๋ยว เปิดแก๊สครับผมน้ำหนึ่งแล้ว โอ้ยน้ำสองตอนนี้น้ำสองครับผมโอ้ยข้างเหลืองเลยครับผมน้ำสองพี่น้องเอ้ย ที่ผมว่าสิใส่สามน้ำที่จะได้เอาไปทีนี้ข้างสีบเหลืองบ่ เพราะน้ำตัวนี้เย็นปุ๊บพักเอาขึ้นครับผมความประตองไปที่ถิ่มที่ไรน้ำครับผม นี่ ครับพี่น้องกันรอต่อไปครับผม รอจังหน่อยนึงครับ อุ้ยงงเลยเนาะ ใส่ไปสิเลย มาทานครับพี่น้องอุ้ยครับพี่น้องนี่หมอนี่ ครับโอ้ยน้ำที่สามครับผม หอมเลยเก็บไว้ครับผม น้ำมันออกครับผม น้ำออกจาก ที่ผมเอาน้ำไก่ใส่ลงไป ครับ
บ่ต้องเอิ้นมาตรงนี้
ครับผมสุกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะยกออกใช่ไหม
ใครก็ไม่รู้จำไม่ได้เลยครับเป็นกระแส
ผมยกหม้อออก
ภาพมันเบี้ยว เพราะว่าต้องลบส่วนมือส่วนหัวออกแบบแต่นี่ไม่เบี้ยวเลยว่ะ
อู้เปื่อยเลยครับ
เอาใส่อยู่
เดี๋ยวนะครับพี่น้องเดี๋ยวผม
อันนี้
หาไอ้
ใสๆนะครับแบบหน้าเดิมๆหลังจากใช้แอป
นี่
มันเป็นดาราได้เลยนะเนี่ย โอ้ my god ก็ไม่แปลกนะครับที่ชาวจีนก็จะ โมโหกับเรื่องไม่ตรงตรงเนี่ย
โอ้ยเอาน้ำมาใส่ยังไงเอามาใส่ยังไง
ก็ใสๆ
ฮะ
ครับผมก็ชอบแบบ
เอามาใส่ยัง
สดๆมากกว่านะ
มันเย็นแล้วไม่ต้องเอามาใส่ นี่ครับพี่น้อง
โอ้โหเคาะทีหลุดออกมาเป็นเซนติเมตร
โอ้เป็นโตครับ
นะครับ
สุกแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมเอาออกไปฉีกเลยเด้อ
เอากินยากนี่
ไก่อบใต้น้ำครับ
จากน่ารักอยู่แล้วนะครับกลายเป็นโคตรน่ารักเลย เดี๋ยว
โอ้ยหอดหอดหอด
นี่ก็น่ารักอยู่แล้วอ่ะ
สุดยอดครับ
หน้าเดิมใช่ไหม
นี่ครับผมโอ้ยน้ำ
นี่ก็สวยอยู่แล้วใสๆตีปีอาหมวย
น้ำในหม้อ
ใช้แอปปั๊บจะ
นี่ น้ำไก่ออกครับผม เปื่อยดีครับเลย ผมต้องเอามีดเอามามีดไม่พอแล้วพอสิซับแล้ว มีดมาแล้ว แต่พักเลย เอาไปให้ ป้ากับลุงเด้อ เปื่อยดีครับพี่น้อง แซ่บๆเดี๋ยวกินผักนี้กันนะครับ ฮอนมากๆ
นี่ที่ไหน
โอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวซับเปิดถ่ายเบิ้งทีเดียวครับครับพี่น้องใกล้นี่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  เอากินเลยแซ่บปะกินเลย นี่น้ำซุปมัน กินเลยว่าน้ำซุปไปแล้วให้ปลาแซ่บ เอาใส่เลยนิดหน่อย ไก่ตัวหน่อยไก่ตัวหน่อย ฉีกเลยอ้อมฉีกเลย ฉีกเอาได้ไหมนี่ เปื่อยดีครับเลย
โอเค
อ้อมเลยครับ แต่บ้อม ขอบคุณครับ
แกหาเนี่ย
อือหือ
ครับ
อือหือ โอ้ยหิว
เลือกปะ
ตับไก่บ่นี่
เปรี้ยวไหมพ่อเนี่ยเจ้าได้
เรื่องเหรอ
เปิดอีก
คำเดียวพอ
ครับทำกันเลยครับพี่น้องเด้อทำกันครับผมไก่อบไก่น้ำครับผม ฉีกเรียบร้อยแล้ว สุดยอด ไก่บ้าง
ค่ะ
ฮะ เฮ้ยครับพี่น้องขอบคุณครับผมจะแซ่บมากครับผมไก่อบไก่น้ำครับผม